สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถเข็นไฟฟ้า Cruisemate รถเข็นไฟฟ้าที่ใช้งานง่ายช่วยให้คุณเดินทางได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย ก็สามารถใช้งานได้ นั่นคือรุ่น CM-102B เดี๋ยวไปดูว่าคุณสมบัติของรุ่น CM-102B เป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ รถเข็นไฟฟ้ารุ่น CM-102B โครงสร้างทำจากคาร์บอนสตีลที่มีคุณสมบัติแข็งแรงเหนียวและทนทาน มาพร้อมกับการเคลือบสีกันสนิม ช่วยป้องกันให้เกิดสนิมได้ยาก รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ถึง 120 กิโลกรัมค่ะ ออกแบบมาให้สามารถพับเก็บได้ง่ายๆ เพียงแค่ถอดแบตเตอรี่ก็สามารถพับเก็บได้เลยค่ะ ความกว้างของที่นั่งเป็นความกว้างมาตรฐานขนาด 45 เซนติเมตร ทำจากวัสดุฟองน้ำหุ้มด้วยผ้าระบายอากาศ นั่งสบายเวลาใช้งาน อีกทั้งตัวเบาะยังสามารถถอดซักทำความสะอาดได้ด้วยค่ะ รถเข็นไฟฟ้ารุ่น CM-102B สามารถใช้งานได้ 2 ระบบคือ ระบบไฟฟ้าและระบบแมนนวล หากต้องการใช้งานระบบไฟฟ้า ผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้ง่ายๆ ด้วยปุ่มฟังก์ชันเพียงแค่ 4 ปุ่มค่ะ นั่นคือปุ่มเปิดปิด เมื่อเปิดขึ้นมาจะมีแถบไฟแบตเตอรี่คอยเตือนสถานะอยู่ค่ะ ปุ่มที่ 2 เป็นปุ่มแตร เอาไว้เรียกขอทางค่ะ ปุ่มที่ 3 และปุ่มที่ 4 จะเป็นปุ่มปรับระดับความเร็ว ที่สามารถปรับเพิ่มหรือลดความเร็วได้ถึง 5 ระดับค่ะ บังคับทิศทางได้ง่ายๆ ด้วยคันโยกบังคับทิศทาง เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ตามต้องการของผู้ใช้งานเลยค่ะ สามารถขับเคลื่อนได้มอเตอร์สองข้างทำงานแยกอิสระซ้ายขวา ซึ่งมีกำลังมอเตอร์ถึงข้างละ 250 วัตต์ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถกลับรถหมุน 360 องศาอยู่กับที่ได้เลยค่ะ มาพร้อมกับล้อหน้าขนาด 8 นิ้ว และล้อหลังแม็กยางเติมลมขนาด 18 นิ้ว ทำให้รู้สึกนุ่มนวลในขณะที่ใช้งานบนทางขรุขระ สามารถใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้า พื้นหินกรวดหินทราย ลูกระนาด และทางลาดชันก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ที่วางแขนทั้งสองข้างสามารถเปิดขึ้นได้ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถสไลด์ตัวขึ้นลงจากรถเข็นได้โดยง่าย ไม่ว่าจะเป็นสไลด์ตัวจากเตียงนอน เก้าอี้โซฟา ก็สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวก และสามารถใช้แทนเก้าอี้เสียบเข้าโต๊ะได้เลยค่ะ และยังทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกปลอดภัยด้วยล้อหลังกันหงาย เวลาขึ้นทางลาดชันช่วยพยุงไม่ให้รถหงายหลัง พร้อมทั้งมีเข็มขัดนิรภัยไว้รัดตัวผู้ใช้งานให้รู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น และยังมีเบรกมือทั้งสองข้าง ไว้ล็อกห้ามล้อไม่ให้รถขยับในขณะที่ลุกนั่งหรือเคลื่อนย้ายจากรถเข็นค่ะ สำหรับรถเข็นไฟฟ้ารุ่น CM-102B โครงสร้างแข็งแรงรองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ถึง 120 กิโลกรัม เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่เน้นใช้งานบริเวณบ้านเป็นส่วนใหญ่ และสามารถพับเก็บใส่ท้ายรถเคลื่อนย้ายไปใช้งานนอกบ้านได้อย่างสะดวกค่ะ ขอบคุณค่ะ